งานนี้เขมรมีหน้าแหกยับ เทควันโด ควักเองหนึ่งล้าน ย้ายทัพนักกีฬาชุดลุยซีเกม ออกมาพักที่โรงแรม ไม่พักหมู่บ้านนักกีฬาซีเกม ล่าสุดบิ๊กเอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย เป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์กรุงเทพ โดยมีนายธนาดิต รักตบุตร เลขาธิการสมาคมพร้อมด้วย สโมสร สมาชิก หนึ่งร้อยสิบหก จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สโมสรสมาชิกเข้าร่วมประชุม ซึ่งถือเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของสมาคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร แจ้งต่อที่ประชุมถึงการดำเนินงานของสมาคมในรอบปีที่ผ่านมา ภายหลังจากที่ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นเวลากว่า สาม ปี ล่าสุด เมื่อปี หกห้า สถานการณ์เริ่มดีขึ้นสมาคมและสโมสรสมาชิก จึงสามารถกลับมาจัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งผลงานของนักกีฬาเทควันโดไทย อยู่ในระดับที่น่าพอใจ สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้จากทุกรายการที่เข้าแข่งขันซึ่งถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ โดยเฉพาะในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสมาคมตั้งเป้าหมายคว้าเหรียญรางวัลให้ได้อีกครั้ง ขณะที่นายเลิศ นิธิรานนท์ อุปนายกคนที่หนึ่ง และเหรัญญิกแจ้งว่าสมาคม สรุปงบดุลประจำปี สิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกห้า มีรายได้รวม หกสิบห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าศูนย์ บาท มีรายจ่ายรวม เจ็ดสิบสี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกจุดศูนย์สาม บาท สรุปมีรายได้ต่ำกว่ารายจ่าย เก้าล้านสองแสนหนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดสี่สอง บาท หลังการประชุมบิ๊กเอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรกล่าวว่า จากข่าวความไม่ชัดเจน ความไม่สะดวกสบาย ทั้งเรื่องที่พักอาหารและการเดินทาง ไปสนามแข่งขันในศึกซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชา สมาคมจึงไม่ขอเสี่ยง และตัดสินใจ ย้ายนักกีฬาผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่รวม ยี่สิบแปด คน ออกมาพักที่โรงแรม ซึ่งงบประมาณค่าโรงแรม เกือบ หนึ่งล้านบาทตรงนี้เป็นของสมาคมล้วนๆ ทั้งนี้ก็เพื่อให้จอมเตะไทย ทั้งประเภทต่อสู้และท่ารำ กินอิ่มนอนหลับ พักผ่อนเต็มที่ พร้อมลงสนามล่าเหรียญทอง กันอย่างสบายใจ เชื่อว่าการที่เราย้ายมาพักโรงแรมเอง จะมีส่วนสำคัญและเป็นผลดีต่อนักกีฬา ที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้แน่นอน นายกกีฬาเทควันโดไทยยังกล่าวถึงศึกเทควันโดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองบากู ประเทศอาเซอร์ไบจาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายนว่า รายการนี้สมาคม ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน แปด คน แบ่งเป็นชาย สี่ คน และหญิง สี่ คน แน่นอนว่าศึกซีเกมแชมป์โลกมีความเข้มข้นและไม่ใช่งานง่ายๆเลย ทุกชาติต้องการเหรียญและคะแนนสะสมเพื่อคว้าโควต้าโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงทีมเทควันโดไทยก็ต้องโฟกัสไปที่พาณิภัคเป็นเรื่องปกติ ซึ่งครั้งที่แล้วพลาดไปนิดเดียว โดยรอบรองชนะเลิศ แพ้ให้กับสาวเม็กซิโก เจ้าถิ่น ส่วนครั้งนี้น้องเทนนิสมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมากที่จะไปทวงคืนแชมป์โลกกลับมาให้ได้ ซึ่งผมเองก็มั่นใจว่าจะทำได้ และจะเป็นแชมป์โลกสมัยที่สามของน้องเทนนิสอีกด้วย บิ๊กเอกล่าว สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกก็บอกว่า กินให้อิ่มนอนให้หลับ เตะให้หมอบทุกแมตช์ไปเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำถูกต้องแล้วครับ ทีมเทควันโดไทยสู้ๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหมือนโดนบีบให้เสียเงินกับประเทศนี้ไม่ว่าจะทางไหน เงินก็เข้าประเทศมัน ไม่อยากให้ไปเหยียบเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไปแล้วลำบากก็อยู่เฉยๆดีกว่า ออมแรงไว้แข่งที่อื่นเถอะค่ะ เหมือนลำบากลำบนจริงๆ กีฬาสีตำบล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่จริงแล้วไม่อยากให้ไปเลยนะ ประเทศนี้สงสารเด็กๆ นักกีฬาทุกคนเลยค่ะ มันไม่พร้อมมันจะจัดไปเพื่ออะไร มีประเทศนี่แหละห่วยสุดๆ ตั้งแต่เคยเห็นมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดมากเลยค่ะ สงสารนักกีฬาทุกคนค่ะ เอาน้ำไปดื่มเองด้วยนะคะ ทุกคนเป็นห่วงค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดมากค่ะ นักกีฬาทุกคนเสียสละทำเพื่อชาติ ควรได้รับสิ่งดีๆ ผลออกมาขอให้ได้ ทองทุกรุ่นเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คือคิดไว้แล้วว่ามันต้องเป็นแบบไหนดีมากค่ะ คิดถูกแล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำถูกแล้ว ดูแลให้ดีเลยครับ ตัวแทนชาติ ภาษีที่เสียไป อยากให้เอาไปใช้ประโยชน์ แค่นี้มันเล็กน้อยมาก รัฐเอาเงินไปใช้อย่างอื่นที่ไม่จำเป็นเยอะกว่านี้หลายล้านเท่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปร่วมงานเพื่อเป็นเกียรติกับเจ้าภาพแต่เจ้าภาพให้เกียรติแขกผู้มาร่วมงานขนาดไหน จนต้องควักเงินขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำถูกแล้วครับ ห่วงความปลอดภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซีเกมครั้งนี้ปัญหาเยอะมาก เขาไม่พร้อมหรือว่าอะไรก็ตาม ผมว่าไม่น่าส่งนักกีฬาลูกๆหลานๆเราไปแข่งเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชื่นชมเอาใจช่วย แต่ไม่ดูนะครับ มีความรังเกียจ ลูกหลาน พยานละแวกเป็นการส่วนตัวสูง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่ซีเกมไม่ต้องไปแข่งก็ได้นะ รู้สึกเหมือนไม่คุ้มเลย จริงๆ เก็บเงินไปทำอย่างอื่นจะดีกว่า เอาเงินไปให้เข้าประเทศมัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากให้ไทยถอนตัวทุกประเภทกีฬา ปล่อยให้มันแข่งกันไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิงคโปร์เคยคัดค้านไม่ให้กัมพูชาเข้าร่วมอาเซียนแต่ไม่ฟังกันเอง เราไม่ควรเลือกคบคนพาลตั้งแต่แรก หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เขมรหน้าแหกยับ โมไว้เยอะ โดนจับโปได้เต็มๆ หลังเขมรเปิดตัวนักสู้กุนขแมร์โว ขึ้นสังเวียนมาแล้วพันไฟ เคยทำเสียชีวิตแล้วสี่คน เขมรเปิดตัวนักสู้กุนขแมร์โวขึ้นสังเวียนมาแล้วพันไฟ เคยทำเสียชีวิตแล้วสี่คน จากที่ก่อนหน้านี้ทูนเทียร่า นักชกกุนขแมร์วัย ยี่สิบห้า ปี ได้โดนลูกเตะของกงจากปอเปาอิน นักมวยไทย เตะจนแขนหักผิดรูป กระทั่งขอยอมแพ้ในยกที่สี่ ในการเจอกันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่ประเทศกัมพูชา จากนั้นไม่นานมีรายงานว่าทูนเทียร่าต้องขอถอนชกไฟสำคัญ ในประเทศมาเลเซีย ในวันที่ หก พฤษภาคมนี้เพราะบาดเจ็บหนักกว่าจะกลับมาไหว ซึ่งเป็นไฟเดียวกับที่ทีอาโกเทเซรา ยอดนักชกกุนขแมร์บราซิล โอนสัญชาติ โดยจะขึ้นชกไฟแรกหลังได้รับสัญชาติกัมพูชา อีกทั้งมีรายงานยืนยันแล้วว่า นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้จะต้องพักยาวถึง สาม เดือน จึงจะกลับมาเริ่มซ้อมกุนขแมร์ได้อีกครั้ง เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดชาวเน็ตเขมรได้ออกมาแนะนำตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่ากรักสามพอ ที่พวกเขาอ้างว่าเป็นอดีตนักชกกุนขแมร์ที่ขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน ไฟท์ทั้งอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ แถมเคยชกจนคู่แข่งเสียชีวิต สี่ คน แบ่งเป็นนักมวยชาวไทย สาม ราย และนักชกชาวกัมพูชา หนึ่ง ราย อย่างไรก็ตาม สถิติการขึ้นชก หนึ่งพัน ไฟท์เป็นสิ่งที่สะดุดตาชาวเน็ตไทยเป็นอย่างมาก เพราะถ้าจะขึ้นชกให้ครบ หนึ่งพัน ไฟท์ ต้องขึ้นชกสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เป็นเวลา ยี่สิบ ปี กับอีก สิบ เดือน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า คนก่อนก็บอกว่าเก่ง โดนไปก็แขนหัก คนนี้จะโดนอะไรดีล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หนึ่งพัน ครั้ง ให้ขึ้นต่อยสัปดาห์ละวัน ปีหนึ่ง ห้าสิบสอง สัปดาห์ หนึ่งพัน หาร ห้าสิบสอง เท่ากับ สิ เก้าจุดสองสามศูนย์ ปี เขมร ดูหน่อยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วไปอยู่ไหนมาล่ะ ปล่อยให้เพื่อนแขนหักเฉย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชกมา หนึ่งพัน ไฟท์ ผมว่าสภาพหน้าตาหูเยินหมดแล้วมั้งเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชกมา หนึ่งพัน ครั้งอายุน่าจะ แปดสิบเก้าสิบ ละมั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศกุนขแมร์มีเรื่องตลกตลกอีกเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก่งปานนี้นักมวยหรือยอดมนุษย์เอาดีๆนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แสดงว่าต่อยมวยตั้งแต่อยู่ในท้องหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ต่อยทุกอาทิตย์มาเป็นเวลาตลอด ยี่สิบ ปีไม่มีเว้นเท่ากับ หนึ่งพัน ไฟต์สินะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยอดมวยแสนชัยบวกบัวขาวบวกน้องโอชกกันคนละ สามร้อย กว่าไฟต์ยังรวมกันไม่ถึงไอ้นี่เลยนะ สงสัยมันน่าจะอายุ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมว่ามันต่อยตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มันวันละสามไฟต์นานถึงเก้าเดือน เก้าเดือนนี้ก็ลอกเกือบเก้าร้อยไฟต์แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปรมาจารย์ที่ถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้กับสิงโตไงล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยอดมนุษย์ชัดๆ ชกทุกสัปดาห์ติดต่อกันเป็นเวลา สิบเก้า ถึงจะได้ หนึ่งพัน ไฟต์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขาพันกันหรือเปล่า มันเซฟนักกีฬาที่ไหน ชกขาขวิดแทบไม่พักหรือเปล่า นายทูนตัวท็อปยังเดี้ยง ไม่รู้เดี้ยงเพราะล้างครูจนปีกหัก หรือเดี้ยงเพราะต้องจบอาชีพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชกขนาดนี้น่าจะชกตั้งแต่สามขวบแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อายุเท่าไหร่ ขึ้นสังเวียนพันไฟต์ถ้าชกมาสามปี ต้องขึ้นชกทุกวันถึงจะได้พันไฟต์นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จุดเด่นเรื่องคุยโตโอ้อวด หรือว่าเคลมสรรพสิ่งต่างๆนั้นต้องยกให้เหม็นเขาเลยแหละ ยืนหนึ่งเสมอเลย ชาตินี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาเริ่มชกตั้งแต่กำแพงเริ่มสลักแล้วสินะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะคะ